สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เนาะทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจเนาะจ้ะทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามที่มาให้การรับชมให้กำลังใจแอดมินเนาะบอกว่าแนวทางจะเข้าจะรุดกะมาเป็นกำลังใจให้แอดมินอยู่ตลอดก็ขอขอบพระคุณหลายๆเนาะจ้า มื้อนี้ก็เป็นแนวทางรัฐบาลไทยเนาะของงวดประจำวันที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งเนาะจ้ะสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะของงวดที่แล้วเนาะจ้ะเข้าไปหกแปดตรงๆเนาะจ้ะพี่น้องจ้าแอดมินก็บ่ได้เอาอันใบที่เขียนอันเก่าให้เนาะจ้ะเพราะว่าแอดบ่ได้เอามาตั้งแต่ เกาหลีเนาะแอดมาฮอดเมืองไทยเนาะจ้ะแอดก็มาอัดคลิปให้เนาะจ้าไปย้อนเบิ่งคลิปได้เนาะจ้ะถ้าบ่เชื่อแอดเนาะหกแปด หกแปดเนาะจ้ะเข้าหกแปดเนาะรัฐบาลไทย งวดวันที่สิบเจ็ดเนาะจ้ะเฮาก็มาเบิ่งกันเลยเนาะว่าแนวทางที่แอดให้มีตัวใดแน่เนาะ ตัวเด่น แอดให้ห้าเนาะแปด เก้า สี่ สาม สอง ส่วนวิ่งรูดแอดให้วิ่งรูดเก้านะจ๊ะเนาะวิ่งรูดเก้าถ้ามักถ้าชอบน่าจะตามแอดได้เนาะวิ่งรูดเก้าถ้าบ่มักน่าจะกระเบิงเป็นเลขอื่นได้เนาะจะมีหามีแปดมีสี่มีสามมีสองเนาะถ้ามักตัวใดชอบตัวใดสายรูดวิ่งกะ ลองเบิงนะจ๊ะส่วนตัวที่แอดจับคู่ออกมาให้เนาะจ๊ะก็จะมีเก้าสี่ เก้าสี่ สามเก้า สองเก้า สองสาม สี่สามห้าเก้า ห้าสองสี่แปด ส่วน สามตัว ชุดสามตัว สามตัวแอดก็จะให้ไปสามชุดเนาะจ๊ะเนาะให้ไปสามชุดเพื่อไปเป็นแนวทางเนาะเพื่อมักเพื่อชอบเนาะจ๊ะเดี๋ยวเบิ่งตัวนิ่นตัวนิ่นสองตัวกันก่อนเนาะตัวนิ่นสองตัวเนาะแอดมักสองเก้าเนาะจ๊ะเนาะ สองเก้า สองสาม สามเก้า สี่แปดนะจ๊ะมักสี่คู่เนาะถ้ามักถ้าชอบก็ตามได้เนาะจ๊ะส่วน เอ่อ สามตัว สามตัวสามเก้าเนาะสามเก้า เอ่อสี่สามเก้า สี่สามเก้าสองสามส่วนสองสามก็จะมีเก้าสองสามเนาะ เก้าสองสาม ส่วนสองเก้า สองเก้าสองเก้าน่าจะ เป็น ห้าสองเก้าเนาะ ให้ไปสามชุดเนาะจ้ะมักชอบก็ตามได้เนาะส่วนตัวแอดเนาะจะแอดมักสี่สามเก้าเนาะ สี่สามเก้า ส่วนตัวเด่นเนาะจ้ะถ้าบ่มักบ่ชอบที่แอดจับคู่ออกมาให้เนาะสามารถจับเองได้เนาะจ้ะเพื่อมือแม่นกว่าแอดเนาะบางทีแอดอาจจะมือบ่แม่นเนาะจ้ะตัวเด่นตัวเด่นแถวบนเนี่ยคือคิดคำนวณมาได้เนาะจ้ะห้าแปดเก้าเนาะสามตัวส่วนตัวล่างก็จะได้มาจากการ ในตารางวันนะจ๊ะในตารางวันคัดมาจากตารางวันมีสี่มีสามมีสองเนาะ มักชอบคู่ใดก็หยิบจับไปใส่เป็นแนวทางได้เนาะสองตัวอย่าลืมไปกลับนะจ๊ะทุกอย่างทุกแนวเนาะส่วนเก้ากับหกนี่ย้ำว่าเป็นตัวเดียวกันเนาะมักชอบคู่ใดก็กลับหัวน้ำเนาะจ้า จดได้แคปได้เลยจ้ะหยิบจับไปใส่เป็นแนวทางเนาะของวันที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่แนวทางรัฐบาลไทยสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเข้ามารับชมแล้วค่ะขอให้มีโชคมีลาภลำลำเรื่อยๆเนาะจ้ะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะไว้พ้อกันคลิปหน้าแนวทางหน้าเนาะจ้าสวัสดีค่ะ